สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน กับกับพ่อพ่ออยู่แล้วครับกับเกษตร พอเพียงเกษตรบ้านนา ครับในช่วงตอนแรกนะครับเนาะ ช่วงแรกนี่ก็บ่ทันได้มีกิจกรรมกิจกรรมหยังนะครับก็ ทักทายเพื่อนๆ ครับ พี่ๆน้องๆครับในช่วงดูเพิ่นเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศหน้าแล้งแป้ว ครับหน้าแล้ง น้ำก็บ่มี ในหัวในสวนครับ แห้งกินๆเบิ่งต้นกล้วยก็เพิ่นก็เหี่ยวเฉาลงนะครับแป้ว <laughs> ครับกับบรรยากาศ แม้แต่ดวงอาทิตย์กะ อยู่เศร้าๆมองๆครับ นี่ครับจะเอ่อเต็มๆครับพี่น้องเป็นยังไงครับ ดวงตะวัน กับ กับดวงตะวันเบิ่งแต่ต้นไม้ในพี่น้อง ใบก็บ่มีความแห้งแล้งกันดาร ส่วนมากช่วงนี้ก็มีแต่รถแล่นนะครับพี่น้องกับโครงการกิจกรรมของเขาเจ้าพูนครับของเขาเจ้าไม้ยูคาครับเขาเจ้าขายไม้ยูคา ครับเจ้ายามแลงก็รถหลายหลายครับพี่น้องเบิ่งครับบุญวันบุญวันครับ แล่นสวนกันไปสวนกันมาโอ้ยอยากให้คือป่าเลยเนาะครับเนาะ ครับ ก็เศษครับ ช่วงจังน้อยก็สิได้บุญวันบุญวันจับปลาก็แล้วพี่น้องครับฝนตกมาเนาะครับเนาะ บรรยากาศช่วงแลงครับ เส้นทางเขื่อนอุบลรัตน์ เข้าน้ำพอง ครับ ครับบรรยากาศเบิ่งดูพี่น้อง แต่ฮีต้นศาสตร์บ่พี่น้องแรงให้แรงขาดในสวนเกษตรบ่เคยแล้งก็แล้ง ครับ จังไดก็ดีกับก็จังไดก็ ซอยเป็นแรงอกแรงใจให้เกษตรบ้านนาพาเพลินเด้อพี่น้องเอ้ยครับ ก็แห้งแล้งกันดารเนาะครับเนาะเป็น กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ในเด้อครับพี่น้องครับบรรยากาศยามแลงสิล่ะพี่น้อง ครับในช่วงแลงๆครับ นี่ครับไถหุดไว้แล้วก็ก้นไว้แล้วก็บ่ทันได้ปรุงหยังน้ำก็บ่มี ครับ บรรยากาศในช่วงแลงครับในช่วงเกษตร บ้านนาพาเพลิน กับบรรยากาศที่ แห้งแล้งกันดารครับพี่น้องกับเกษตรบ้านนาพาเพลินครับ กันจังไดก็ดีก็จังไดก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับน้องใหม่ครับจังไดก็ มีแนวดีๆก็มาฝากมาตอนคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับก็บ่ทันได้ฮอดหน้าฝนเนาะครับเนาะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงผัก ในจุดที่ ขอนแก่น ขึ้นอุบลรัตน์เบิ่งพี่น้องแรงแห้งไข่เบิ่งไข่นกครับพี่น้อง ไข่นกตกลงมาครับจากกกแค่ ครับบรรยากาศ อีกจักหน่อยก็ฝนตกมาก็สิมีกิจกรรมเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเห็น ในความ พอเพียงครับในการลดต้นทุนสุอย่างสุแนวนี่ครับหน้าสวนเกษตรบ้านนาพาเพลินเนาะครับเนาะ ครับก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับทักทายพี่น้องบ่ให้พี่น้อง บ่ให้ลืมบุญลืมคุณ ให้ติดอกติดตาม กับเกษตรบ้านนาพาเพลินเนาะครับเนาะครับก็จังได๋ก็ มีความแข็งแรงมาฝากพี่ฝากน้องให้พิจารณาเบิ่งว่าอากาศนำบ้านเฮาซุมื้อนี้เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องครับเป็นจั่งใดก็พอแรงอกแรงใจ ให้ซอย ช่องน้อยๆตาดำๆครับที่บ่ทันได้เรียนรู้มากมายก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขอ ขอบขออภัยพี่ๆน้องๆนะครับสู่ผู้สุคนคือเก่าล่ะ ครับ ก็ขอบคุญขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อก็ขอให้ ครับ เฮงๆปังๆขอให้สุขภาพแข็งแรงจิตใจเบิกบานครับ จากใจของเกษตรบ้านนาพาเพลินลูกอีสานบ้านเฮานะครับเนาะครับก็จังได๋ก็ ฝากไว้เป็นแรงอกแรงใจอีกจักช่องหนึ่งเด้อครับเด้อครับกับเกษตรบ้านนาพาเพลินก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับครับก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ